ครับ สวัสดีครับ ด็อกเตอร์บนดอยนะครับ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ กับบรรยากาศก็ถือว่า ฝนครึ้มๆฝนหน่อยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ อากาศก็20กว่าองศานะครับ แต่ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมาตามสัญญานะครับ ที่เคยเกริ่นไว้คลิปที่แล้วนะครับ คลิปก่อนโน้นนะครับ ผมว่าจะพามาดูพามาพิสูจน์นะครับ ในการปลูกผักหวานป่านะครับ การปลูกผักหวานป่านะครับ มีหลายวิธีในการปลูกนะครับ แต่ว่ามีข้อสงสัยนะครับ อันนี้ผมพิสูจน์มาแล้วเป็น2ปีแล้วนะฮะ เทียบต้นจริงๆนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูเลยฮะ เป็นการพิสูจน์ว่าได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ ระหว่าง การปลูกผักหวานนะครับ โดยที่ปลูกธรรมดานะครับ ปลูกธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เทียบกับนะครับ การปลูกที่มีต้นเลี้ยงนะครับ ต้นเลี้ยงแบบไหนที่ได้ผลดีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ผมเทียบจาก ให้ดูเลยนะ จากผักหวานนะครับ นี่ ที่ผมปลูกนะ2ปีแล้วนะฮะเนี่ย อันนี้คือการปลูกธรรมดาลด หน้าแล้งเรารดน้ำมั่งไม่รดน้ำมั่งฮะ ก็ เนี่ยระยะ2ปีนะครับ เพื่อนๆนี่ต้นขนาดนี้เอง คืบหนึ่งได้นะแต่ว่าลำต้นเขาใหญ่ละนะฮะ นี่ อันนี้คือปลูกธรรมดานะครับ ไม่มีต้นเลี้ยงนะครับ เพื่อนๆอย่าไปท้อนะครับ ในการปลูกผักหวานนะ เนี่ยหน้าแล้งเห็นไหมฮะขนาดไม่รดน้ำนะครับ เขายังแตกยอดอ่อนเลยเนี่ยนะครับขนาดว่าต้นเล็กนะครับ ก็ สังเกตนะครับ อันนี้ต้น ลงปลูกพร้อมกันนะครับ ระยะเวลาปลูกเป็น2ปีแล้วแหละนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะครับ ไปเปรียบเทียบกับต้นที่มีต้นเลี้ยงนะครับ ดู อันนี้ธรรมดานะครับ อันนี้ไม่มีต้นเลี้ยงนะครับ นู่ เนี่ย ผมทดสอบหมดนะครับ ผมในการปลูกผักหวานนะครับ เราต้องทดลองทดสอบให้หมดนะครับ ว่าอันไหนได้วิธีอันไหนได้ดีนะครับ ปลูกได้ดีโตเร็วนะครับ เนี่ย ต้นเลี้ยงก็คือ ต้นมะปรางนะครับ นี่ ต้น อายุเท่ากันนะครับ2ปี <laughs> เดี๋ยวอย่าบัง ก็ โตกว่านะครับ 3 4 5 เท่าเลยนะครับ ดูนะครับผม ก็ อันนี้ผมปลูกนะครับ ระยะห่างนะครับ ประมาณศอกหนึ่งนะครับ กับต้นใหญ่ต้นมะปรางเนี่ยฮะ ต้นเดียวยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ผมปลูกกับต้นเลี้ยงหลายๆชนิดนะครับ ต้นเลี้ยงที่เป็นไม้หลายชนิดนะครับ นี่ อันนี้ ปลูกใกล้กับต้น ปลูกคู่กับต้นน้อยหน่านะครับ สังเกต ก็โตนะครับ แต่จะโตน้อยกว่าต้นใหญ่นะครับผม ก็เนื่องจาก ที่เขานะครับ ก็ผมไปศึกษามานะครับทำไม เนี่ย ปลูกนะครับ ใกล้ต้นเลี้ยงที่มีต้นเลี้ยงเนี่ยนะครับเนี่ยครับประมาณ20เซนถึงศอกหนึ่งนะฮะ นี่ โอ้โหโตมากนะฮะ ก็นะครับ อยู่ที่นะครับ ต้นเลี้ยงด้วยนะครับต้นเลี้ยงที่มี การดึงสารอาหารมาเยอะๆนะครับหรือว่าดึงน้ำมาเยอะๆนะครับต้นเลี้ยงอย่างเงี้ยนะฮะ ดึงน้ำมาเยอะๆอย่างเงี้ยนะ ก็ ต้นผักหวานเนี่ยนะครับเขาก็เหมือนไปแย่งอาหารนะครับไปช่วยกินนะครับทั้งธาตุอาหารที่ดึงมาจากรากของต้นเลี้ยงนะครับหรือว่า น้ำเลี้ยงนะครับก็ทำให้ ถ้าเทียบกับ ต้นที่ไม่มีต้นเลี้ยงก็เขากินคนเดียวนะครับก็คือได้มาคนเดียวกินคนเดียวแต่อันนี้ก็คือ มีเพื่อนนะครับ มีตัวแย่งกินนะครับ อย่างซนเลย เนี่ย ก็ระยะนะครับผักหวานนะครับเพื่อนๆ ปี2ปีแรกเพื่อนๆอย่าท้อนะครับเขาก็โตช้าหน่อยนะครับเขาจะไปพุ่งก็ปีที่3ปีที่4นะครับ3 4 5เนี่ยแป๊บๆนะฮะ พวกเนี้ยนะครับ3 4 5 ปี ก็ สมมุติจากต้นขนาดเนี้ยแป๊บเดียวนะครับนี่2ปีปีที่3 4 5โอ้โหโตเลยนะครับก็สรุปนะครับเพื่อนๆจะปลูก กับต้นเลี้ยงที่เป็นตอแบบนี้ก็ได้นะฮะอันนี้ต้นลิ้นฟ้า ไม่ต้องให้ต้นสูงก็ได้นะต้นที่ตัดตอไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ตายนะครับปลูกเลยนะฮะอันนี้ผมปลูกเห็นไหม ปลูกใกล้ตอ ต้นเลี้ยงก็คือต้นลิ้นฟ้านะครับฝักเพกานะฮะ ก็เนี่ย มันจะโตกว่าที่เราปลูก ไอ้ ธรรมดาอันนี้ไม่มีต้นเลี้ยงเห็นไหม อายุเดียวกันนะครับก็สรุปนะครับ จะเตี้ยกว่าถ้าไม่มีต้นเลี้ยงนะฮะ จะเล็กกว่าเลยล่ะเห็นชัดเจนเลยนะครับ ก็สรุปนะครับเพื่อนๆถ้ามีต้นเลี้ยงนะครับ เนี่ย ถ้ามีต้นเลี้ยงนะครับ เป็นจริงนะครับอย่างที่เขาเคย คนรุ่นก่อนๆเคยปลูกกันนะครับ โตเร็วจริงนะครับโตเร็วกว่าที่เราปลูกแบบเนี้ย พื้นกับไม่มีต้นเลี้ยงเนี้ย ไม่มีต้นเลี้ยงโตช้ากว่าเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าปลูกผักหวานป่านะครับผมลงปลูกหน้าฝนเนี่ยนะครับผมฝนก็จะถึงเนี่ยนะครับ หาต้นเลี้ยงมานะครับ มีตอต้นเลี้ยงหรือว่ามีต้นเลี้ยงนะครับไปปลูกข้างเขานะครับแล้วค่อยตัดก็ได้นะครับหรือว่าถ้าไม่มีเราก็หา ต้นเลี้ยง ขนาดใหญ่ๆนิดนึงมาปลูกคู่กันนะฮะห่างก็20 เซนถึงศอกหนึ่งประมาณนี้นะฮะให้รากเขาหากินร่วมกันนะครับเหมือนแย่งกันโตนะครับผมหรือไม่งั้นก็ปลูกเป็นต้นผักหวาน คู่ไปเลยนะฮะต้นใหญ่ ก้าต้นใหญ่ต้นหนึ่งแล้วก็ต้นเล็กต้นหนึ่งเขาจะโตไปด้วยกันนะครับเหมือนช่วยกันหากินอาหารนะครับ ถ้าไม่มีต้นเลี้ยง อย่างอื่นนะครับปลูกผักหวานคู่ก็ได้นะครับ จะโตเร็วกว่าที่เราปลูกเดียวๆอย่างนี้นะครับแต่ให้ดีนะครับให้ดีก็คือ เป็นต้นเลี้ยงที่เป็น ไม้ที่ดึงน้ำนะครับ ไม้ดึงน้ำนะครับอันเนี้ย จะให้ความชุ่มชื่นด้วยนะครับชุ่มชื้นหน้าแล้งนะครับ ฝนทิ้งช่วงอะไรพวกนี้นะครับก็เขาจะได้กินได้ต่อเนื่องนะครับ ก็สรุปอีกทีนะครับ จริงนะครับได้ผลจริงนะครับปลูกผักหวานป่ากับต้นเลี้ยงนะครับต้นไม้ที่มี ลักษณะที่ ดึงธาตุอาหารดึงน้ำเลี้ยงนะครับได้ผลดีจริงนะครับฟันธงนะครับผมก็ฝากนะครับผมจะทดลองอย่างเงี้ยนะครับผมปลูกจริงนะครับผักหวานป่าฝากนะครับ ด็อกเตอร์บนดอยนะครับ ผมจะนำเสนอเรื่องราวของสมุนไพรนะครับแล้วก็ภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างเงี้ยนะครับ เขาแนะนำจากผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะนำมาเสนอให้เพื่อนๆนะครับนำสิ่งที่พิสูจน์แล้วนะครับมานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับลองไปใช้ไปทำกันนะครับรับรองนะครับ ได้ผลแน่นอนนะครับผม ก็ นี่ผักหวานทั้งนั้นนะครับผมปลูก โอเคนะครับเพื่อนๆฝากติดตามด็อกเตอร์บนดอยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย